ไม่มีร้านเสื้อผ้าคนไอเสื้อผ้าชายแล้วล่ะ
ตรงไหนเนี่ยข้างหน้าเสื้อผ้าชายอันนี้ไม่มีแล้ว
มี เอช แอนด์ เอ็ม อ่ะ
จะบอกว่าเพื่อนๆที่ เออในเพื่อนเขาแนะนำมาดิว่าตรงไหนอะตะกร้ามี
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผม ร้อยคนแล้วอะเร็วมาก ไม่ถึงนาทีเลย มาดูเป็นร้อยละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีร้อยแปดสิบสี่คนนะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่
เราจะเดินไปทางนี้เนาะ
ประเทศญี่ปุ่น ที่จังหวัดโอซาก้าครับผม ก็ผมบอกเลยว่ากลับไปมีเซอร์ไพรส์แน่นอน ผมฝาก ผมทำคลิปที่นี่แน่นอน แต่ว่าตอนนี้ขอช็อปก่อนนะฮะ ตอนนี้อยู่ตรงไอ้ตึกกุริโกะครับผม เนี่ย เห็นนะ ผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ นี่คนเยอะมาก ว้า
เด็กๆญี่ปุ่นน่ารัก
เหรอ เราก็อยู่ญี่ปุ่นเหรอ ผมจะไปเดินช็อปครับ จะดูว่าของที่นี่เนี่ย มันจะถูกกว่าที่ไทยหรือเปล่า
ไฟแดงแล้วไฟแดงไฟแดง
ญี่ปุ่นต้องไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่ <laughs> นั่นมันไทยแลนด์
เสื้อน่าจะเดินไปข้างใน คนนี้น่าจะไม่มี เออนั่นไงมี The Body Shop ยืดรองเท้า
ยอด สวัสดีครับ สบายดี
มี Body Shop แล้วก็มี
กลับไทยวันไหนที่สิบเจ็ดครับ พี่บอย
สวัสดีครับ วันที่สองนะฮะ หรือวันที่สามดี วันที่สามแล้วนะ
วันที่สามแล้วครับ
เออ วันที่สามวันนี้เรามาเที่ยวตัวเมือง
ดูคนเยอะมากครับ ดูได้ฮะ เยอะมาก
ไฟเขียว
มีคลิปใหม่จัดให้แน่นอนนะสำหรับคลิปที่ญี่ปุ่นนะครับผม
จีบหญิงนะสาวจีบหญิง
จัดไป วันนี้ผมจะไปจีบ ผมจะไปจีบสาวญี่ปุ่นให้ดูว้า
<laughs> เออ เออ
เอาดิ แต่พูดภาษาเขายังไงไม่รู้นะ ต้องไป search Google ก่อน
เออดูว่าดูฟิลล่าได้เหรอ
แพนโดล่า อยากดูชาม
อะไรของมึง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรคือแพนโดล่าครับ งง
ตาตื่นเลยนะเนี่ยอ้าวเห็นแพนโดล่า
พี่บอยเขาเข้าแพนโดล่าเราหนีก่อน
เออไปไป
ไปเราไปยกทรงดีกว่า
คืออ๋อเดี๋ยวมันโทรมาก็ได้นะ
เออ
เออ ไปดูยศส่งฮะ
ยกทรงเดี๋ยวมาดูยกทรงกันที่ญี่ปุ่นนะฮะ ที่นี่เขาจะเน้นลายดอกนะครับผม
เหรอ
เห็นไหมฮะ โร JAPAN
<laughs>
ที่นี่เขาได้เป็นลายดอกนะฮะ
แบบคุณอะไร
ว้าว
โย
ดาบซามูไร ผมเจอดาบซามูไรวะ
<coughs>
ล่มพี่
อ้าวเหรอ
เป็นล่ม ล่มซามูไร
<coughs>
อันนี้น่าเป็นศูนย์ศูนย์เรียกศูนย์การค้า
อ่าเหมือนสยามพารากอนฮะก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่คนคนมาเที่ยวเยอะมาก
คล้ายๆสยาม
เป็นจุดศูนย์รวมของเนี่ยฮะ ดูฮะ ดูคนเป็นหนอนเลยฮะ
ทุกคนครับ
โอ้โห เป็นไงฮะ สุดยอดฮะ คือเป็นเมืองเล็กๆที่คนเยอะมากนะฮะ
ผมจะบอกให้ว่า ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นนะฮะ story ของญี่ปุ่นจะเลอะมาก ความเป็นอนิเมะของเขานะครับผม
เจริญอยู่แล้วเจริญกว่าประเทศไทย
เมื่อวานเนี้ย ผมไปเดินย่านที่เขาแบบเขาเรียกว่า ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็เหมือนแบบเป็นเป็นเป็นซ่องอะ <laughs> เป็นซ่องพวกบาร์โฮสกับ
อ่า
พวกบะหมี่อ่ะ <laughs> เออ
บะหมี่ฮะเออ
ก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปฝากแน่นอนนะสำหรับ
เขาเขาบอกว่าอะไรนะ
ซ่องบาร์โฮสกับบะหมี่ฮะ
จีบจีบจีบผู้หญิงยังไง บอกยังบอกภาษาญี่ปุ่นยัง
ยังเลยเดี๋ยวเดี๋ยววันเนี้ยผมจะเรียนภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียนแป๊บนึงฮะ คืนนี้คืนนี้
คืนนี้เรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วผมจีบ
เรียนสดสด
สาวๆญี่ปุ่นให้ดูเลย
เอาสาวญี่ปุ่นมาสอนเลยนะฮะ
อ่า
มาสอนสาวสอนน้องปืนนะฮะ
ครับผม
เออ
ผมจะไปจีบสาวญี่ปุ่นนะฮะ
ลูกเกินอยู่
สบายดีสบายดี
สาวแถวนี้ก่อน
สวัสดี
สาวแถวนี้ต้องรอเก็บบรรยากาศเลยนะ
สวัสดีสำหรับชาวลาวด้วยนะครับผม เอ้าแบตโทรศัพท์ผมจะหมดได้ไงวะ ผมไม่ได้ชาร์จมาเนี่ย แย่ละผมจะให้ดูสาวหน้าสาวๆญี่ปุ่น น่ารักไหม เป็นไงล่ะ
แก่ๆเดิน
เอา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 วัยรุ่นนะ อย่าดูแก่ๆนะแค่ดูสาวญี่ปุ่น กินเลยครับ เมื่อกี้เพิ่งกินราเมงไป เฮ้ยผมอยากกินไอติมอ่ะพี่บอย อยากกินไอติมอ่ะ เนี่ยอยากกินไอติมอ่ะ ไอศครีมอ่ะ ร้านไหนอ่ะ เฮ้ยดูไอศครีมนี่ น่ากินอ่ะ ผมจะถามใครมาไอศครีมซื้ออะไรนี่ไง ไอศครีม
เออเนี่ยถัดไป ให้เขากินต่อ
ไอศครีมไอศครีม อุ้ยห้าร้อยเลยเนี่ย เอาป่ะ
มีถึงป่าวะ
นี่มี เอารถอะไร
เอารถรถช็อกโกแลตไปเออ
เอ่อวันวันพี่พี่หยิบมาหน่อยพันหนึ่ง พันหกสิบ พอป่ะ ไม่พอละ
ไม่พอ
งั้นแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาอีกแคสก่อน ไม่พอไม่พอไม่พอเอาปล่อยเลยปล่อยเลย เดี๋ยวใช้แบงค์พัน
เออเออ
อุ้ยหยิบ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 แคสขอแบงค์พันใบหนึ่ง
ไม่เอาเหรียญจ่ายอ่ะ
เออเหรียญก็ได้
เหรียญที่ไหนอ่ะ
งั้นพี่บอยงั้นพี่บอยเอานี่ไป ใช่ไหมแล้วก็ให้พี่บอยห้าร้อย
ไม่เป็นไรค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเลย
เข้ามาในนี้
พี่เอาไปห้าร้อย
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยเป็นสามร้อย
เอาไหมนี่ไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาไปห้าร้อย
เหรียญแม่งก็มีค่านะ
ใช่เหรียญแม่ง
เนี่ยฮะไอศครีม ลูกไอศครีมนะฮะ
ชิโบ
อยากกินไอติมอ่ะไปซื้อยัง
เอาเปล่า
เอา
เอาก็สั่งมาอีก
กี่บาท
ไม่เกี่ยวเขาก็ได้มั้งเพราะว่า
เออ
แต่มันช่วยเล็กนะ
ไม่เป็นไรกินด้วยกันก็ได้
ยังไปไหนแล้ว
แบตใกล้จะหมดแล้วฮะ
กินนะเขาถ่ายรูปก่อนพี่บอยหนูขอถ่ายรูปก่อน
เอามาหนูถ่ายรูปให้
เช้าว่าเขาอยากไปไหนก็ไป โอ้มันก็ต้องเก็บเงินนิดนึงฮะไม่ใช่ผมจะไปก็ไปเลย ก็กว่าจะไปได้แต่ละที่ผมก็ต้อง คำนวณค่าใช้จ่ายพอสมควรฮะ สวัสดีอัพจีครับผมเฮียปืนอยู่ไหนอยู่ที่ thank you นี่ ไอศครีมผมบอกให้ไอศครีมที่ไทยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไอศครีมที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความอร่อยเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูปก่อน
สองอันเท่าไหร่สองอันเท่าไหร่
ถ่ายให้เห็นหน้าร้าน
ห้าร้อยเยน
อ๋อเห็นรองเห็นรองเท้าด้วย
คนมันเยอะถ่ายไม่ได้ดิ
ได้
อ่ะ หนึ่งสอง ขายไอติม
ออกคนเดียวด้วย ออก
จะให้เวกินเนี่ยไม่กินก่อนเลยกินก่อนแล้วกัน
ขายไอติมหน่อย
อืม
ช็อกโกแลตอร่อย
ใช่ใช่แต่ไม่ครึ่งตัว
ช็อกโกแลตอร่อยมาก
คนเดินตัด เดินทำหน้าตึงไป
ทำไม
เอ๊ะถอยหลังไปอีก
เต็มเลย
ดูเสื้อผ้าเต็มตึง
เอาใหม่ได้ป่ะทีนึง
จะได้กินไหมวันเนี้ย
ทิม
ไม่นานค่ะ
เราจะประหลัดบอกครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้ผมไปถ่ายคลิปเก็บไว้ให้เพื่อนๆดูแน่นอน
ไม่นานยังปวดอ่ะ
วันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อนนะครับพอดีแบตจะหมดแล้วไม่ได้เอา power bank มาด้วย บาย